วันนี้ผมพามาชมโครงการบ้านลลิล The Prestige มาพร้อมกับแคมเปญลลิลเคียงข้างคุณ สามสิบเจ็ด ปี ชีวิตที่ดีบ้านที่ใช่ ตอกย้ำความสำเร็จกับลลิล พร็อพเพอร์ตี้ แบรนด์ที่เป็นตัวเลือกในอันดับต้นๆของใครหลายๆคน ด้วยบ้านคุณภาพ ดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์ และการออกแบบฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย รวมไปถึงบริการหลังการขายที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านได้เป็นอย่างดี และยังมีตัวเลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮม บ้านแนวคิดใหม่ และบ้านเดี่ยว บนทำเลที่เดินทางสะดวก มีความเป็นส่วนตัว ทำให้ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ลูกค้าให้ความสนใจ โดยเฉพาะเรื่องความคุ้มค่า เนื่องในโอกาสพิเศษ ฉลองครบรอบลลิลเคียงข้างคุณ สามสิบเจ็ด ปี ชีวิตที่ดี บ้านที่ใช่ จึงมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ
ซึ่งนำมามอบให้กับลูกค้าทุกท่าน
ที่อยากได้ที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ และในช่วงนี้บ้านที่ได้กระแสการตอบรับเป็นอย่างดี จะอยู่ใน segment ช่วงราคา
สี่ถึงเก้า ล้านบาท
ซึ่งบ้านของลลิลเองก็มีแบรนด์ The Prestige เป็นบ้านเดี่ยวหรูขนาดใหญ่ แบบบ้าน French Colonial Style มีจุดเด่นในเรื่องราคาที่คุ้มค่า และพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่า บ้านลลิล The Prestige เป็นหนึ่งในแบรนด์ท็อปสุดของลลิล พร็อพเพอร์ตี้ ด้วยบ้านคุณภาพ ดีไซน์สไตล์ฝรั่งเศส ในนิยามคำว่า French Colonial Style ได้แรงบันดาลใจจากบ้านและสวนฝรั่งเศสสไตล์โพรวองซ์ ดีไซน์ออกแบบหรูหราอย่างมีระดับให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของลลิล พร็อพเพอร์ตี้ และรายล้อมด้วย Green Space ได้แรงบันดาลใจมาจากพระราชวังแวร์ซาย มาสู่บ้านลลิล The Prestige บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี ฉลองครบรอบลลิลเคียงข้างคุณ สามสิบเจ็ด ปี ทางลลิลได้เปิดตัวโครงการใหม่ บ้านลลิล The Prestige ซึ่งมีทำเลให้เลือกหลากหลาย อาทิ โซนประชาอุทิศ โซนรังสิต หรือโซนบางนา เป็นบ้านเดี่ยวหรูภายใต้แนวคิด Beyond Luxury of Living ที่สุดแห่งความหรูหราสง่างามเหนือระดับบนอาณาจักรส่วนตัว บ้านที่ออกแบบบนความตั้งใจที่ดี ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ให้สุนทรียภาพในการอยู่อาศัย เหมือนได้ไปพักผ่อนที่ยุโรป มีความเชื่อมต่อกับธรรมชาติภายนอกเข้าสู่ตัวบ้าน ผสมกับการออกแบบฟังก์ชัน ที่คำนึงถึงไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ จึงเป็นที่มาของแบบบ้าน French Colonial Style เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าออกโครงการ ดีไซน์ซุ้มโค้ง ตกแต่งสไตล์ยุโรป พร้อมพื้นที่สีเขียวของต้นไม้และดอกไม้ ช่วยปรับเปลี่ยนอารมณ์ หลีกหนีความวุ่นวายจากภายนอก เชื่อมต่อเข้ามายังพื้นที่ภายในโครงการ มีพื้นที่สวนขนาดใหญ่คอยต้อนรับเวลาที่เรากลับมาบ้าน ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า และเป็นพื้นที่กิจกรรมสำหรับครอบครัวอีกด้วย ตัวบ้านของที่นี่ออกแบบมาในสไตล์ French Colonial ภายนอกดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ หลังคาทรงปั้นหยา พร้อมตกแต่ง facade ในรายละเอียดต่างๆ ที่สะท้อนในสไตล์แบบบ้านยุโรปได้เป็นอย่างดี โดยมีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบ ขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยเก้า ตารางเมตร จุดเด่นของบ้านลลิล The Prestige คือการเลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียม ช่วยประหยัดพลังงาน และเพิ่มความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยด้วยนวัตกรรม Ecotech ตัวบ้านเป็นผนัง Precast มีความแข็งแรง รับน้ำหนักได้ดี และโครงหลังคาสำเร็จรูปไม่เป็นสนิม พร้อมติดตั้งฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ระบายอากาศภายในตัวบ้าน ลดความร้อนใต้หลังคา อีกทั้งยังเลือกใช้สีภายนอก ที โอ เอ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับบานประตูและหน้าต่างเป็นกระจกเขียวใสช่วยสะท้อนความร้อน กรอบประตูและหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมมีความแข็งแรง และประตู ยู พี วี ซี ลดการเกิดเชื้อราและลดการผุกร่อน ติดตั้งระบบระบายอากาศเพื่อลดความร้อนภายในบ้าน ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ประหยัดพลังงาน และเลือกใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ำฉลากเขียว นอกจากนี้ในบ้านยังมีจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi เพื่อรองรับวิถีชีวิตแบบดิจิทัล และยังวางระบบจุดเชื่อมต่อ อี วี Charger เพื่อรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วย ก่อนที่เราจะเข้าไปชมรายละเอียดอื่นๆของโครงการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ แบบบ้านที่น่าสนใจแบบแรกคือ Imperial พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ จุดเด่นของบ้านคือรองรับได้ถึง สี่ ห้องนอน มีห้องนอนชั้นล่างที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ เริ่มตั้งแต่พื้นที่ส่วนห้องนั่งเล่น เปิดโล่งเชื่อมต่อกับส่วนรับประทานอาหาร ได้พื้นที่กว้าง ฝ้าเพดานสูงโปร่ง พร้อมช่องแสงหลายจุด สามารถมองเห็นสวนข้างบ้าน ทำให้พื้นที่ดูกว้าง และเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ห้องนอนชั้นล่างสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ ทำเป็นห้องนอน ห้องดูหนัง ห้องทำงานหรือห้องเก็บของก็ได้ครับ สำหรับโซนห้องครัวให้พื้นที่มาขนาดกำลังดี สามารถทำเคาน์เตอร์ครัวได้สองฝั่ง หรือจะไปต่อเติมครัวหลังบ้านก็ทำได้เช่นกันครับ ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ วางเตียง King Size โต๊ะข้างเตียง หรือ Armchair ก็ได้ มีห้องน้ำในห้องนอนพร้อมส่วน Walk-in Closet และระเบียงส่วนตัวด้านนอกครับ สำหรับห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกัน สามารถวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้ และมีพื้นที่เหลือสำหรับวางโต๊ะทำงาน หรือตู้เสื้อผ้าก็ได้ครับ ห้องน้ำทั้ง สาม ห้องภายในแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ เลือกใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ำฉลากเขียว พร้อมช่องแสงที่ทำให้ห้องน้ำดูสว่าง และระบายอากาศได้ดี และอีกแบบบ้านที่น่าสนใจ Emperor พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ เป็นแบบบ้านขนาดใหญ่สุดของโครงการ รองรับได้ถึง ห้า ห้องนอน เหมาะกับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ มีห้องนอนชั้นล่างรองรับถึง สอง ห้อง เริ่มจากทางเข้าบ้านดีไซน์ทรงโค้ง พร้อมประตูกระจกบานเปิดขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวบ้าน ฟังก์ชันภายในบ้าน เริ่มจากส่วนห้องนั่งเล่น และส่วนรับประทานอาหาร ได้พื้นที่กว้าง ออกแบบให้พื้นที่เปิดโล่งเชื่อมต่อกัน พร้อมช่องแสงที่สามารถมองเห็นสวนด้านนอก เพิ่มความโปร่งให้กับบ้าน และยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ ห้องครัวแยกโซนเป็นสัดส่วน สามารถทำเคาน์เตอร์แบ่งฟังก์ชันได้ตามต้องการ หรือเราจะไปต่อเติมครัวด้านนอกก็ได้ครับ ห้องนอนชั้นล่างถูกออกแบบให้พื้นที่เชื่อมต่อกับสวนข้างบ้าน สามารถเปิดประตูรับลมชมวิวสวนส่วนตัวของเราได้ พื้นที่ภายในห้องสามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้สบายๆ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน เป็นพื้นที่ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆได้ดีทีเดียว ห้องนอนอีกห้องสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ห้องนั่งเล่น หรือห้องเก็บของก็ได้ครับ บริเวณโถงบันไดของบ้านจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่ เพิ่มความโอ่อ่าให้กับตัวบ้าน ทั้งจากภายนอกและภายในบ้าน และยังได้แสงจากธรรมชาติที่สาดส่องเข้ามา เพิ่มความโปร่งให้กับโถงบันไดได้ดี ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ แบ่งพื้นที่วางเตียง King Size และทำมุมพักผ่อนส่วนตัว มีห้องน้ำรองรับในห้องนอน พร้อมส่วน Walk-in Closet และยังมีระเบียงส่วนตัว ที่สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนแบบ Semi Outdoor ได้ ห้องนอน สอง ตำแหน่งอยู่มุมโซนหน้าบ้าน พื้นที่สามารถวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้สบายๆ พร้อมระเบียงส่วนตัวที่สามารถทำเป็นมุมพักผ่อน หรือจะจัดสวนเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียวในบ้านก็ได้ครับ ส่วนห้องนอน สาม ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงห้องนอน สอง สามารถวางเตียง สามถึงห้า ฟุตได้เช่นกัน และยังมีพื้นที่เหลือให้วางโต๊ะทำงานและตู้เสื้อผ้าได้ครบ และห้องน้ำทั้ง สาม ห้องภายในแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ เลือกใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ำฉลากเขียว พร้อมช่องแสงที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีครับ นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้ง Exclusive Clubhouse มีพื้นที่พักผ่อน สระว่ายน้ำระบบเกลือ และห้องฟิตเนสที่มาพร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัย สวนส่วนกลางขนาดใหญ่สไตล์โพรวองซ์ให้คุณได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี แบบโซลาร์เซลล์ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนกลางให้กับลูกบ้าน มีระบบบำบัดหมุนเวียนน้ำจากถังบำบัดน้ำมาใช้รดน้ำต้นไม้ในโครงการ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยเข้าออกโครงการด้วยระบบ Keyless Entry ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี บริเวณจุดสำคัญภายในโครงการ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าบ้านลลิล The Prestige เขาใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่การออกแบบดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย และยังได้วัสดุระดับพรีเมียม พร้อมกับเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกอีกด้วย สำหรับใครที่สนใจโครงการบ้านลลิล The Prestige บ้านเดี่ยวหรูขนาดใหญ่บนทำเลศักยภาพ
กับราคาที่คุ้มค่าเริ่ม สี่ถึงเก้า ล้านบาท
ในพื้นที่ใช้สอยที่มากกว่า สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ครับ ที่สำคัญในปีนี้ฉลองครบรอบลลิลเคียงข้างคุณ สามสิบเจ็ด ปี ชีวิตที่ดีบ้านที่ใช่ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ และส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาท สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด แล้วพบกันใหม่กับแคมเปญดีๆจากลลิล Property ในโอกาสหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆ และถ้าต้องการอ่านรีวิวแบบละเอียดให้เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม หรือ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok HOMENAYOO ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ